พ่อแม่ตาย ทำประกันไว้เป็น100 ล้าน แล้วอีเงิน100 ล้านเนี่ยต้องเอาไปใช้หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อ ที่ผู้ตายได้ทำไว้ก่อนตายไหม หรือไปชำระหนี้ในกองมรดกไหม วันนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับว่าได้เงินประกันพ่อแม่มาอะไรเงี้ย ต้องไป จ่ายหนี้ในกอง มรดก หรือจ่ายหนี้ที่ผู้ตายได้ทำไว้ก่อนตายไหม จะให้ความรู้อย่างนี้ก่อน มรดก ตามกฎหมายหมายถึงทรัพย์ที่ ผู้ตายได้มีอยู่ก่อนตาย เงินหรือรายได้อะไรก็ช่าง ที่ได้มาสืบเนื่องจากการตาย หรือได้มาเพราะการตายหรือได้มาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ ทรัพย์มรดก ดังนั้นเงินประกันนะฮะ อะไรก็ช่างที่ ทำไว้ให้กับทายาทนะครับ อาจจะเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรก็ช่างนะฮะแล้วผู้ตายมีหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อหรือ leasing อะไรเงี้ยก่อนตายเงินประกันที่ได้มานะครับทายาทไม่ต้อง เอาไปชำระหนี้ในกองมรดกนะครับ คือบังคับคดีไม่ได้ เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินที่ผู้ตายได้มีอยู่ก่อนตาย แต่ถ้าเกิดพวกเงินฝากบัญชีบ้านช่องห้องหอ เงินกบขเงิน สหกรณ์อะไรพวกนี้อันเนี้ยเป็นทรัพย์มรดกนะครับ จะต้องถูก เจ้าหนี้กองมรดกนะครับ ยึดหรืออายัดทรัพย์ออกขายทอดตลาดสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับ <coughs> ข้อกฎหมายสัญญาปัญหาบัตรเครดิต สินเชื่อสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เร็วๆนี้ผมจะ เปิดคอร์สนะครับ เก็บรวบรวมนะครับ แฟนคลับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ บัตรเครดิตสินเชื่อ leasing โดยเฉพาะจะให้ เป็นความรู้โดยเฉพาะที่แบบว่า เพื่อนๆไม่สามารถหาที่ไหนได้ เพราะมันเป็นความลับของธนาคาร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ